อ่ะ
มี
City ประมาณนี้นะ
มีสาขาในกทมไหมครับ
ไม่มีครับ ถ้าไม่สะดวกมาที่ร้านนะพี่มีบริการทำเรื่องออนไลน์เนาะเหมือนกทมนี้เดินทางมาขอนแก่นยังไงค่าน้ำมันเกินพันแน่นอน แนะนำทำเรื่องออนไลน์ครับทำเรื่องออนไลน์จองโปรแค่พันเดียวนะทำเรื่องไม่ผ่านยินดีคืนเงินครับ ถ้าทำเรื่องผ่านมีบริการจัดส่งให้ถึงที่ด้วยนะฮะ ถ้าใครสนใจทำเรื่องออนไลน์แคปหน้าจอทักมาได้เลย แอทหนึ่งสองสามบีนะครับผม ทำเรื่องออนไลน์ได้ นะ
Honda City ส่งงวดเท่าไหร่ครับพี่
ถ้า Honda City มีต่ำสุดเริ่มต้นที่ หกพัน ครับ หกพัน กว่าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า พี่แต่ถ้าตัว หนึ่งจุดศูนย์ หน้าใหม่จะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ ไปต่อ รีโวยกสูง นะครับ ไปไหนแล้วล่ะ นี่รีโวยกสูงมีล็อกโคสีแดงด้วยนะ <coughs> เมื่อกี้ดูสีดำไปแล้วมาดูสีแดงบ้างแล้วกันนะครับ ล็อกโคแดงครับ ตัวนี้ เจ็ดเก้าเก้า นะ รถโปรแบงค์สิบสวยๆเลยผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ คุ้มๆ ใครที่กำลังจะไปออก เจ็ดแสน กว่าบาทเนาะ ถ้าไปออกใหม่ป้ายแดง สี่ประตูตัวเตี้ย ไฟหน้าจะไม่ได้โปรเจคเตอร์ ไม่มีไฟ daytime ไม่มีกล้องรอบคัน ไม่มี blind spot พี่ แต่มาหาเราครับ เจ็ดแสน กว่าบาท มีครบทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้ครับ และตัวนี้เป็นปรับเบาะไฟฟ้าด้วยตัวท็อปสุดนะ สนใจทักมาเลย สีแดงคุ้มๆอื
พี่ครับยาริสวีออสดาวหนึ่งแสนผ่อนเท่าไหร่ครับพี่
ม ยาริสวีออสดาวหนึ่งแสนถ้า rate ต่ำสุดมีอยู่สามสี่พันพี่ ดาวแสนหนึ่งผ่อนอยู่ประมาณสามสี่พันครับ ถ้ายาริสกับวีออส
ผมอยากดูซีวิกหน่อยครับพี่
สวยๆซีวิกไปอีกรอบครับ อยากได้ชมไหนเลยพี่ เอฟ บี เอฟ ซี เอฟ อี หรือ เอฟ เค ครับ มีสี่รุ่นให้เลือก ชอบรุ่นไหน คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยที่ แอทหนึ่งสองสามบี พี่ นะ หรือถ้าอยู่หน้าร้านเดี๋ยวพาเดินไปดูเลย นี่ไง มีหน้าร้านก็มีให้ดูอยู่นะ ถ้าเป็นโฉม เอฟ ซี นี้เริ่มต้นที่ ห้าแสน เท่านั้นเองนะ ห้าแสน นี้ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน นะครับ แบบตรงแบบแต่งก็มีนะนี่ ตัวนี้ใส่แม็กให้เรียบร้อย แม็กห้าก้านนะ เป็นตัว E ตัวนี้ save จากป้ายแดงไป สามแสน เลย หรือจะเอาตัวสีเทาก็มีนะครับ หรือถ้าจะเป็น อี แอล อาร์ เอส นะครับ ทักบ้านเขียวมาได้เลย เดี๋ยวส่งให้ดูนะ อยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมสอบถามได้ อืม ด้านหลังก็มีต่อ
ผมได้ชื่อคนที่จะออกรถให้แล้วครับพี่ แต่ไม่ใช่เจ้าของสมุดเกษตร แต่ชื่อมีชื่ออยู่
อ๋อ มันที่น่าที่จะคุยกันอยู่ใช่ไหมพี่ ทักมา เดี๋ยวผมดูให้ครับ ถ้ามันได้ยังไงผมบอกได้อยู่แล้วพี่ ไม่ใช่ผมก็อยากขายเอาตรงๆอะทำไมยังไม่อยากขายเนาะ ดันให้ทุกเคสอยู่แล้วพี่ คือถ้ามันได้คือผมทำมาให้อยู่แล้วพี่ เดี๋ยวผมปรึกษาให้ต่อ ยังไงเดี๋ยวนั้นเจอกันในแชทต่อครับ
Honda City ค่างวด เจ็ดถึงแปดพัน ดาวเท่าไหร่ครับ
ถ้าข้างว่า เจ็ดถึงแปดพัน เครดิตดี สิบบาทได้เลยครับ แต่ถ้าไม่มีเครดิตดาวนิดหน่อยพี่ ดาวนิดหน่อยมันก็ถูกลงอีกอะแต่ดีไม่ดีเหลือ เจ็ดพัน หกพัน ก็ได้ ถ้าพี่ดาวเยอะ นี่สวยๆครับ พันโบนะ เจ็ดแปดพัน นะครับ ไม่เกินนี้ ปียี่สิบสอง หรือจะเอาตัว หนึ่งจุดห้า ก็มี ถ้าตัว หนึ่งจุดห้า ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าได้ตัวท็อปด้วย ถ้าไม่ซีเรียสโฉมหน้าเก่านะ หน้าเก่าก็สวยนะ ตัวนี้ตัวท็อปสุด เอส วี ครับ save จากป้ายแดงไป สี่แสน ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าเท่านั้นเองนะครับผม อยากดูคันไหนเพิ่มเติมมาระบุได้นะ
Civic เอฟ เค มีไหมคะ
เอฟ เค มีตัวท็อปด้วย อาร์ เอส ครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยตัวนั้น แปดแสน กว่าพี่ออกใหม่ล้านสองนะ save ไป สี่แสน เลยสนใจทักมาเดี๋ยวส่งให้ดูครับเป็นตัว เอฟ เค สีเทาแลมโบ อาร์ เอส ท็อปสุดเครื่องพันห้า
อ๋อคนนี้ค่ะคนนี้อันติสค่ะพี่
เอาติสเอาติสยังไม่เอามาโชว์พี่แต่ของมาแล้วเริ่มต้นแสนกว่าบาทครับราคาต่ำสุดแสนกว่าบาทนะพี่เอาติสนะทักมาได้เลย แอท หนึ่งสองสาม บี
แล้วนิสสันมาร์ชล่ะคะมีใครไหมคะ
นิสสันมาร์ชสองแสนกว่าครับผ่อนอยู่ประมาณสี่ห้าพันถ้านิสสันมาร์ชแต่ว่ารถยังไม่โชว์นะหรืออย่างนี้เนาะรถเราจอดอยู่สองที่อยู่หน้าร้านส่วนหนึ่งแล้วก็โกดังส่วนหนึ่งรถบางคันเพิ่งซื้อเข้าทำความสะอาดยังไม่เสร็จเลยเอาไม่ไม่ได้เอามาจอดโชว์ถ้าอยากดูของทักมาได้เดี๋ยวส่งรูปให้ดูครับ
มี Toyota Active ไหมครับ
โตโยต้า Active Ativ หรือเปล่า
Ativ
อ่า Ativ มีครับถ้า Ativ นี่ไงเริ่มต้นประมาณนี้เลยสวยๆคุ้มๆครับถ้าหน้าเก่านี่สามแสนกว่าผ่อนอยู่ประมาณหกเจ็ดพันส่วนหน้าใหม่ผ่อนอยู่ประมาณเจ็ดแปดพันนะครับชอบหน้าเก่าชอบหน้าใหม่ฮะทักมาได้แอดหนึ่งสองสามมีหมดครบทุกรุ่นมันจะเป็นหน้าเก่าตัวท็อปก็มี
มีตอนเดียวเพลาลอยไหมครับ
อะไรนะตอนเดียวเพลาลอยตอนเดียวเผาลอย ตอนเดียวเพลาลอย
<laughs>
ตอนเดียวเผาลอยมีพี่ทักมาเลยเริ่มต้นสามแสนกว่าตอนเดียวเผาลอยนะ โอ้ย
ผ่อนลีสซิ่งขึ้นสินเชื่อไหมครับ
ผ่อนลิสซิ่งอะไรลิสซิ่งอ่ะพี่มันแบบมีหลายลิสซิ่งเอาดิเอ่อถ้าขึ้นระบบบูโรนะส่วนใหญ่ขึ้นนะส่วนใหญ่ขึ้นเอาตรงๆนอกจากว่าผ่อนร้านถ้าผ่อนร้านนี่ไม่ค่อยขึ้นแต่ถ้าผ่อนแบบคำว่าเลสซิ่งนี่ส่วนใหญ่จะขึ้นนะทักมาได้พี่แอดหนึ่งสองสามบีครับอะไรเลสซุงเลสซิ่งนี่ส่วนใหญ่จะขึ้นนะ Shopee ยังขึ้นเลยพี่
อีซูซุสี่ประตูตัวเตี้ยผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ลาซาด้ามี ถ้าสี่ประตูตัวเตี้ยผ่อนเริ่มต้น แปดพัน ครับ
ว้าว
โอ้ แต่ถ้าเงินสดมี สองแสน เลยนะ สองแสนกว่าบาทเดี๋ยวตัวไหนเพิ่มเติมนี่อุ้ยตัวนี้มิลาดน้อยมิลาดน้อยก็มีนะตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน เท่านั้นเองนะครับผมมิตซูบิชิมิลาดนะครับ
เอช อาร์ วี มีไหมครับ
เอช อาร์ วี มีมีเดี๋ยวพาไปเดินไปดูเลยถ้าตัวเบนซินเริ่มต้น ห้าแสน นะตัว เอช อี วี เริ่มต้น เจ็ดแสน เท่านั้นเองนะครับอยากได้ตัวไหนครับสอบถามได้เลยนะครับผมอะไรเนี่ย
Civic เอฟ เค มีโชว์ไหมคะ
มีของแต่ยังไม่โชว์พี่รถเพิ่งมาล้างยังไม่เสร็จครับสนใจอยากดูของทักบ้านเขียวมาครับพี่อะไรพี่
พี่พานุดาค่ะ พานุดา
อ่าพี่ปนัดดาทักมาได้เลยรถเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ได้เอามาจอดโชว์หน้าร้านเดี๋ยวส่งรูปให้ดูกันนะพี่ตัวหายากเลยผลิตเลิกผลิตละ
แอดไปเลยค่ะหนึ่งสองสาม บี
นะทักมาได้ทักมาได้ฮะ
ทักไปแล้วค่ะ
นี่ ได้เลยครับเดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวไปส่งให้ดูพี่นี่นี่นี่ถ้าตัวนี้ตัว อี แอล ออกใหม่ล้านหนึ่งตัวนี้ก็เหลือห้าแสนกว่าผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน หรือจะเป็นตัวท็อป อาร์ เอส อี เอช อี วี ครับถ้าตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน แต่ถ้าไปออกใหม่นะอยากผ่อนประมาณนี้ต้องดาวหลายแสนเลยพี่แต่คันนี้ถ้าพี่เครดิตดีสิบบาทพอ
เอฟ บี มีฟรีดาวน์ไหมครับ
ฟรีดาวไม่ฟรีดาวขึ้นอยู่กับคนซื้อพี่ถ้าคุณซื้อเครดิตดีฟรีดาวทุกคันครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวรถนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าตัวเองเครดิตดีหรือเปล่าดูเองไม่เป็นพี่ทักมาได้ดูให้ฟรีไม่มีค่าบริการนะฮะ
พี่ครับพี่ครับโตโยต้าวีออสเหรอครับ
ถ้า วีออสผมมีเงินสดเริ่มต้นแสนเดียวครับถ้าเงินผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ค่างวดนะ
ไม่เท่าไหร่ครับพี่
ตัวไหนครับถ้าตัวนี้ไม่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับผม หรือสนใจตัวไหนครับแคปหน้าจอให้เห็นรถแล้วก็ทักบ้านเขียวมาได้เลยที่แอดหนึ่งสองสาม บี เดี๋ยวส่งรายละเอียดรูปรอบคันและภายในรถให้นะเพราะว่าตอนนี้ร้านปิดรถล็อกเปิดให้ดูไม่ได้นะใครอยากดูภายในทักบ้านเขียวมาได้เลย อืม ไปต่อ เดี๋ยวดูตัวไหนพี่แคมรี่ก็มีนะครับแคมรี่นี่ก็ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน เท่านั้นเอง แต่ถ้าไปออกใหม่นะ ห้าแสนกว่าบาท อืมได้แค่ยาริโตโรมาหาเราได้แคมรี่ตัวเอซิโมครับเหลือห้าแสนกว่าผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน เครดิตดีสิบบาทพออย่างที่บอกครับ ยิ้มไรอ่ะ <laughs> ใครจะดูตัวไหนเพิ่มเติมครับสอบถามเลยนะซีวีก็มีเยอะนะนี่นี่มี Accord ด้วยตัวนี้ก็น่าเล่นขับสบายประหยัดน้ำมันเครื่อง สองพัน นะฮะตัวนี้เป็นตัวไฮบริดออกใหม่นี่ตัวนี้มีล้านแปดเกือบล้านเก้านะครับแต่วันนี้เหลือแค่ห้าแสนกว่าบาท save จากป้ายแดงไปล้านสามผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน เป็นรถที่น่าเล่นอีกหนึ่งคันเลยเพราะ
แอดไปแล้วค่ะพี่
ได้เลยครับเดี๋ยวไลฟ์เสร็จไปตอบนะครับตัวนี้ก็คุ้มนะหลังคาซันรูฟมีหรือจะเป็น Civic เอฟ ซี นี่มีหลายคันมากตัวติดเซ็นเซอร์มาให้ก็มีนะพอดี
ขอดู วีออสหนึ่งแสนซื้อสดครับ
วีออส หนึ่งแสนซื้อสดทักบ้านเขียวมาเลยครับแสนเก้าเก้านะทักมาแอดหนึ่งสองสาม บี เดี๋ยวส่งให้ดูพี่ นี่มีเอาติดด้วยนะแสนกว่าเดี๋ยวส่งให้ดูทั้งสองคันเลยแต่รถเพิ่งซื้อเข้าอย่างที่บอกนะฮะทักมาได้เลยครับผมพี่อะไรอ่ะ
พี่นันทวัน
เออพี่นันทวันทักมาได้เลยนะพี่แอดหนึ่งสองสามบีลองมาดูของก่อนได้ครับไม่ชอบไม่เป็นไรนะพี่แต่ทักมาดูของก่อนได้ที่แอดหนึ่งสองสามบีนะครับผม
อเมร่าหนึ่งจุดศูนย์พอมีไหมครับ
นี่ไงครับอยู่ด้านหน้าเลยตัวนี้ หนึ่งจุดศูนย์ นะตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าเท่านั้นเองกุญแจ keyless ครับแค่สัมผัสปลดล็อกได้เลยไม่ต้องถือกุญแจขึ้นมากดปลดล็อกให้ยุ่งยากพี่สำหรับใครที่อยากได้พันเทอร์โบงวดเบาๆนะครับถ้าเอาซิตี้อาจจะงวดแรงไปแต่ถ้าลงมาอเมร่างวดเบากว่าแน่นอน สวยเหมือนกันหน้าตาดีไซน์ทรงสปอร์ตครับฟังก์ชันไม่แพ้กันเลยนะพี่ต่างกันที่รูปลักษณ์แค่นั้นเองแต่คันนี้ก็รูปลักษณ์เท่ไม่แพ้กันฮะถ้าสนใจอเมร่าทักมาผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา สวยนะแม็กเดิมๆโรงงานปียี่สิบสองด้วย
โอ้สวยมาก
รถแค่สามปีประหยัดไป สองแสน ครับทักมาได้เลยแอดหนึ่งสองสามปีนะฮะแล้วก็ วีออส ก็มีให้ดูนะแถวๆนี้เนี่ย
ซื้อแล้วแต่งให้ด้วยไหมครับ
ซื้อแล้วแต่งให้ด้วยไหมอยากให้แต่งแบบไหนล่ะครับผม นี่แต่งแบบนี้ไหมล้อแม็กถ้าล้อแม็กแต่งให้ได้นะหรืออยากแต่งประมาณไหนครับผม
เอช อาร์ วี เริ่มต้นเท่าไหร่ครับพี่
เอช อาร์ วี เริ่มต้นที่ ห้าแสน ครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน แล้วก็ วีออส แบบนี้ สามแสน กว่าถ้าเงินผ่อนนะฮะเงินผ่อนเริ่มต้น สามแสน กว่าผ่อน หกพัน เงินสดแสนกว่าบาท สวยๆคุ้มๆทักมาได้เลยนะฮะอยากดูตัวไหนเพิ่มเติมได้สอบถามเลยนะนี่หรือจะเป็น ซี อาร์ วี ก็มีนะถ้า ซี อาร์ วี นะครับพี่ไปออกใหม่นะ ซี อาร์ วี โอ้โห ออกใหม่ล้านหกนะพี่แต่วันนี้เหลือแค่แปดแสนกว่าบาท แต่ถ้าพี่ไปออกใหม่แปดแสนกว่าบาทพี่จะได้แค่ เอช อาร์ วี ตัวโรแต่มาหาเราจะได้ ซี อาร์ วี เครื่องดีเซลฮะตัวนี้สวยเจ็ดที่นั่งหรือจะเอาห้าที่นั่งก็มีห้าที่นั่งก็มีนะเจ็ดที่นั่งห้าที่นั่งมีหมดเลยนะอยากได้ตัวไหนสอบถามได้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นหมื่นนิดๆเท่านั้นเอง อืมไปตัวไหนอีกตัวดีนะนี่ไงพรีเมียมก็มีนะพรีเมียม Luxury เอทีพรีเมียม Luxury อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถเก๋งไซส์เล็กเครื่องพันสองประหยัดน้ำมันแต่ฟังก์ชันได้เท่ากับพวกเก๋งไซส์ใหญ่นะครับต้องคันนี้เลยเป็นตัวยาริส เอที Premium Luxury ครับตัวนี้ออกใหม่ป้ายแดงเกือบ เจ็ดแสนพี่แต่วันนี้ save จากป้ายแดงไปแสนหนึ่งรถแค่ปีเดียวไม่แค่หมื่นเดียวครับตัวนี้เหลือ ห้าแสนกว่าผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหลักร้อยนะเป็นตัวท็อปสุดนะแต่ว่าไม่ดาวนะอันนี้คือไม่ต้องดาวแล้วไม่ต้องรอของด้วยบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่โคตรนิยมครับสำหรับตัวนี้กระจกสีดำตัดรถได้สวยแล้วก็ตัวนี้กล้องรอบคันระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มีให้หมดครบนะครับ นี่ สภาพป้ายแดงประกันศูนย์ยังเหลืออีกสองปีนะตัวนี้สวยๆคุ้มๆเลย
มียาริสคอสด้วยไหมครับ
ยาริสคอร์สก็มีฮะไปเดี๋ยวพาไปดูเลยยาริสคอร์สก็มีตัวพรีเมียมตัวพรีโอ้โหจะตกใจหมด
โอ้โห
ถ้าตัวพรีเมียมนี่อยู่ที่ เจ็ดแสนกว่านะ เจ็ดแสนกว่าครับแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ปียี่สิบสี่ไม่สองหมื่นตัวนี้รอดูแป๊บหนึ่งกำลังเดินไป สวยๆไปคุ้มๆเลย ว่าถ้าไปออกใหม่ป้ายแดงตัวนี้มันแปดแสนเกือบเก้าแสนพี่แต่วันนี้เหลือแค่เจ็ดแสนแล้วถ้าเครดิตดีออกรถแค่สิบบาทผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นสามพันเท่านั้นเอง นี่เลยครับยาริสคอร์ส ตัวนี้ก็เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอช อี วี เครื่องยนต์แรงแถมประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะมีระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วยสำหรับคนที่แพ้ฝุ่นขับรถในกรุงเทพแล้วรู้สึกว่าคัดจมูกนะพี่ลองเอาคันนี้ไปอยู่ในรถรับรองช่วยเรื่องอาการคัดจมูกได้นะพี่สนใจทักมาเลย แอท หนึ่งสองสาม บี คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ รถแค่ปีเดียวไม่แค่ สองหมื่น กิโลครับนี่ดูของ โอ้โหคุ้มๆนะ
ว้าวอย่างสวยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวดูตัวไหนเพิ่มเติม ตัวนี้ไม่สองหมื่นยี่สิบสี่คุ้มนะ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี มีไฟ Daytime ด้วยนะฮะเซ็นเซอร์หน้าหลังมีให้หมดครบ หรือจะเป็น
ตึง ตึงเวอร์
ตึงอะไรอ่ะแขนเลย หนัก
<laughs> อาจจะแขนอาจจะหนัก
นี่หรือจะเป็นพวกเอาผาดก็มีนะครับเอาผาดก็มีนะ
ยาริสเอทีฟใช้แบงค์สิบลดแสนได้ใช่ไหมครับ
ยาริสเอทีฟใช้ได้พี่ก็ ก็ห้าแสนก็ลดเหลือสี่แสนหรือถ้าสี่แสนก็ลดเหลือสามแสนมีหลายรุ่นย่อยพี่พี่อยากได้รุ่นย่อยตัวไหนครับทักบ้านเขียวมาได้เลยที่แอดหนึ่งสองสามปีนะครับผมมีหลายคันหลายราคานะ นี่เหมือนคันนี้ก็หกแสนลดเหลือห้าแสน หรือจะเป็น Civic เอฟ อี ตัวนี้ตัวท็อปสุดก็ อาร์ เอส อี เอช อี วี ตัวนี้ก็ล้านหนึ่งลดเหลือเก้าแสนนะครับเอาแบงค์สิบก็มาลดได้เลย จากราคาหน้าป้ายนะโอ้โหคุ้มๆเลย
แบงค์สิบบวกเงินดาวห้าหมื่นผ่อนมาสด้าสามฟิตฟัตแบตประมาณเท่าไหร่ครับ
คือมันมีหลายรุ่นย่อยพี่เอาเป็นว่าพี่อยากได้รุ่นย่อยตัวไหนครับถ้าเป็นตัวปีสักสิบเจ็ด สิบแปดนี่ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคืออยากได้รุ่นย่อยตัวไหนสอบถามได้ครับมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกนะครับผม หรืออยากได้ประมาณไหนทักมาดูรูปตัวอย่างได้ที่แอดหนึ่งสองสามบี
พี่ทำงานเลิกงานกันกี่โมงครับ
โอ้พี่ทำงานเลิกงานกันกี่โมงเซลล์แต่ละคนเลิกงานไม่เท่ากันส่วนตัวผมเลิกงานประมาณห้าทุ่มนะ
ซีวิกปีใหม่ผ่อนไม่แพงครับ
ซีวิกปีใหม่ผ่อนไม่แพงไม่แพงเท่าไหร่ล่ะพี่ บอกเลยอะไรงวดที่ต้องการได้เลยซีวิกปีใหม่ถ้าใหม่สุดก็ตัวนี้งวดอยู่มาเหมือนกลาง งวดไม่แพงเราไม่เท่ากันครับเพราะฉะนั้นถ้าซื้อบ่อนบอกงวดที่ต้องการมาได้เลยถ้าซื้อสดบอกราคาที่ต้องการมาได้
ยาริสปีอะไรครับผ่อนประมาณห้าพัน
ปีสิบห้าครับผ่อน ห้าพัน ครับผม ทักมาดูของได้นะถ้านึกภาพไม่ออกผมมีรูปตัวอย่างอยู่ แอดหนึ่งสองสามบีนะฮะไปมาแถวด้านหลังใกล้ถึงเวลาแล้ว นี่เดี๋ยวพาไปดูรถเตรียมปล่อยได้นะฮะโอ้ยมินิคูเปอร์ก็มีนะหรือจะเป็นซิตี้แบบนี้หน้าใหม่นะหน้าเก่าก็มีมีครบแทบทุกรุ่นนะครับผมอยากดูตัวไหนนะสอบถามได้นะพี่แล้วก็ยาริสผ่อน ห้าพัน พี่อะไรนะทักมาได้นะ
พี่โนค่ะ
พี่โนทักมาดูของได้นะครับยาริสผ่อน ห้าพัน
ซีวิกปีใหม่ผ่อนไม่เกินเก้าพันห้าร้อยมีงบดาวน์หนึ่งแสนครับ
โอ้ถ้าซีวิกปีใหม่เลยพี่ถ้าผ่อนถ้าประมาณนั้นผมแนะนำ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ยังใหม่อยู่นะ
สวย
เอฟ ซี ถือว่ายังใหม่อยู่สักปีประมาณสักสิบเจ็ด
สวย
สิบแปดแต่ถ้าเอาตัว เอฟ อี ยังไม่แนะนำ แนะนำ เอฟ ซี พี่ถ้าชอบ เอฟ ซี ทักมาได้เลย แอดหนึ่งสองสามบี เป็นโฉมประมาณนี้อะ ดูของ ได้เลย จะเป็นโฉมก่อน เอฟ อี นะถ้า เอฟ อี นี่ยังไม่แนะนำเพราะว่า เอฟ อี ออกใหม่ป้ายแดงพวกนี้โอ้เก่า